สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Parallel ปี สองพันสิบห้า วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่องMalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด โรนิน ซึ่งเป็นนักมวยที่ดิ้นรนสู้ชีวิต ในขณะที่น้องสาวบีทริสเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย สองพี่น้องไม่ได้ติดต่อกันมาระยะหนึ่งแล้ว เนื่องจากปัญหาทางครอบครัว ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นพี่น้องที่บาดหมางกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาได้รับข้อความจากอเล็ก ซึ่งเป็นพ่อของพวกเขาที่พูดถึงตึกร้างแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บนถนนพลอตเฟก ทว่าสองพี่น้องก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น ที่ได้รับการติดต่อจากพ่อที่หายตัวไป แต่พวกเขาก็ตัดสินใจว่าจะมาเยี่ยมพ่อที่บ้าน แต่ทันทีที่มาถึง ทั้งคู่ก็พบว่าพ่อหายตัวไป สองพี่น้องจึงตามหาทั่วบ้าน แต่ก็ไม่พบอะไรที่น่าสงสัย จึงพากันไปดูที่โรงรถ และบังเอิญเจอกับแฮร์รี่ ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเบียทริส ที่เสนอตัวช่วยพวกเขาตามหาพ่อ แล้วต่อจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ได้เจอกับกระเป๋าฉุกเฉินของอเล็กซ์ ที่มีลูกบอลหน้าตาแปลกๆ และมีข้อความในหนังสือพิมพ์ว่า ประธานาธิบดีถูกลอบสังหาร สองพี่น้องเลยไปแจ้งความคนหายที่สถานีตำรวจ ทว่าเจ้าหน้าที่สโตนกลับไม่รับแจ้ง เพราะไม่รู้ว่าพ่อของพวกเขาหายตัวไปจริงๆ หรือหายไปโดยสมัครใจ เมื่อพึ่งตำรวจไม่ได้ ทั้งสามจึงตัดสินใจไปยังตึกร้าง ที่พ่อเคยพูดถึงก่อนหน้านี้ และทันทีที่เข้าไปในตึกร้าง พวกเขาก็พบว่ามีภาพกราฟฟิตี้แปลกๆเต็มไปหมด นอกจากนี้ยังมีข้อความที่บ่งบอกถึงช่วงเวลาและประวัติศาสตร์อื่นๆ และในทันใดนั้นเอง ตึกก็เริ่มสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ในตอนนั้น พวกเขาทั้งสามคนพยายามวิ่งออกจากตึก แต่ดันพบว่าตัวเองถูกขัง และเมื่อแผ่นดินไหวสงบลง พวกเขาก็รีบออกจากตึกร้างทันที แต่หลังจากที่หาทางออกอยู่นาน พวกเขาก็พบว่าตัวเองถูกส่งไปยังโลกล่มสลายที่เต็มไปด้วยระเบิดนิวเคลียร์ และทันทีที่เห็นคนไล่ยิงกันกลางถนน ทุกคนก็รีบกลับไปที่ตึกร้างทันที จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เฮรี่ก็คิดว่า นอกจากโลกของพวกเขาแล้วยังมีโลกอื่นๆอีกและตึกร้างนี้ก็เป็นเหมือนเครื่อง teleport ที่จะพาพวกเขาไปยังโลกเวอร์ชันอื่นๆเดาได้จากกราฟฟิตี้แปลกๆที่อยู่บนผนังในระหว่างที่พวกเขากำลังสันนิษฐานกันอยู่นั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเธอชื่อพลอลลี่และอ้างว่าตัวเองเป็นนักเดินทางข้ามโลกนอกจากนี้เธอยังยืนยันข้อสันนิษฐานของแฮร์รี่ด้วยว่าตึกนี้จะส่งใครก็ตามที่อยู่ในตึกไปยังโลกใหม่ในทุกๆสามสิบหกชั่วโมงและโลกที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ก็ไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่เนื่องจากผลกระทบของสงครามพอลลี่จึงแนะนำให้อยู่แต่ในตึกพวกเขาก็เลยตัดสินใจพักผ่อนเพื่อฆ่าเวลาแต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ถูกปลุกโดยหน่วยลาดตระเวนติดอาวุธโรนินและคนอื่นๆถูกนำตัวไปยังอาณานิคมที่มีเจ้าหน้าที่สโตนเป็นผู้นำเมื่อได้พูดคุยกันก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าคนในโลกนี้ไม่รู้ว่าการมีอยู่ของโลกอื่นพอจึงตัดสินใจซ่อนเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแล้วโกหกไปว่าพวกเธอเป็นนักเดินทางที่ลงมาและกำลังจะมุ่งหน้าไปทางเหนือแต่พวกเขากลับถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับจากแก๊งคู่แข่งก็เลยถูกจับเป็นตัวประกันสโตนจึงยกหน้าที่สอบสวนให้ทิงเกอร์ซึ่งเป็นมือขวาคนสนิทเป็นคนรับผิดชอบเบียทริสกับโรนินจึงถูกพาตัวมาสอบสวนเป็นการส่วนตัวซึ่งในระหว่างนั้นเองเบียทริสก็ได้ระบายความขัดข้องในใจกับพี่ชายเพราะตั้งแต่แม่จากไปผู้เป็นพ่อก็ทิ้งพวกเธอไปซึ่งความเป็นจริงแล้วโรนินเขารู้สึกผิดและโทษตัวเองที่ทำให้แม่ตายเขาก็เลยตัดสินใจเหินห่างกับครอบครัวเพราะไม่อยากทำร้ายคนในครอบครัวอีกในระหว่างที่สองพี่น้องกำลังทะเลาะกันทิงเกอร์ก็เข้ามาขัดจังหวะและพูดถึงโลกอื่นเพราะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่ามีโลกอื่นนอกจากโลกที่เขาอยู่ในตอนนั้นเขาจึงเปิดเผยว่าโลกนี้เคยเป็นโลกที่น่าอยู่จนกระทั่งมีชายปริศนาลักลอบเข้ามาวางระเบิดนิวเคลียร์เพียงไม่นานหลังจากนั้นโลกของเขาก็กลายเป็นโลกที่ล่มสลายนอกจากนี้ทิงเกอร์ก็ยังเปิดวิดีโอที่ถ่ายติดชายปริศนาที่เข้ามาลอบวางระเบิดที่โลกของเขาเมื่อได้เห็นชายในวิดีโอสองพี่น้องก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะคนร้ายที่ลอบวางระเบิดก็คือพ่อของพวกเขานั่นเองและดูเหมือนว่าทิงเกอร์จะรู้ว่าสองพี่น้องจะเป็นลูกของอเล็กซ์เขาก็เลยขู่ให้ทั้งสองคนพาไปหาพ่อทว่าเบียทริสก็บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่ออยู่ที่ไหนแต่ทิงเกอร์ก็ไม่ฟังแล้วทำร้ายสองพี่น้องเป็นการข่มขู่ทว่าเขาก็เอาชนะนักมวยอย่างโรนินไม่ได้หลังถูกซ้อมจนหมดสติสองพี่น้องจึงหนีออกไปช่วยเพื่อนแล้วมุ่งหน้ากลับไปยังตึกร้างพอได้สติขึ้นมาทิงเกอร์ก็แค้นเป็นอย่างมากเขาจึงเอาระเบิดใส่กระเป๋าเพื่อจะเอาไประเบิดโลกของอเล็กซ์เมื่อสโตนรู้เขาจึงบอกให้ทิงเกอร์หยุดแต่ทิงเกอร์ก็ไม่ฟังแถมยังขู่จะวางระเบิดโลกนี้อีกครั้งด้วยในขณะที่ทางด้านของโรนินที่ขับรถหนีมาได้เพียงครึ่งทางเพราะรถของเขาก็ดันน้ำมันหมดพวกเขาก็เลยต้องเดินเท้าต่อไปยังตึกร้างแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เลยว่าทิงเกอร์พร้อมกับระเบิดตามมาติดๆเมื่ออยู่ในตึกร้างเฮเรก็รู้สึกดีใจ เพราะคิดว่าจะได้กลับบ้านแล้วทว่าพอก็ได้พูดดักทางเอาไว้ว่าพวกนายจะไม่มีวันได้กลับบ้านเพราะตึกจะส่งพวกนายไปยังโลกอื่นเรื่อยๆต่อจากนั้นไม่นานหลังจากที่พวกเขาออกมาจากตึกพวกเขาก็พบกับโลกใหม่ที่ล้ำหน้ากว่าเดิมระหว่างนั้นเฮรี่คิดว่าตัวเองกำลังข้ามเวลามาอย่างอนาคตแต่ในความเป็นจริงแล้วนี่เป็นเพียงโลกเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ในปีเดียวกันพวกเขาจึงเริ่มสำรวจโลกใหม่โดยการแยกกันออกเป็นสองกลุ่มซึ่งเฮรี่ก็ไปกับเบียทริสและได้แวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งและทันทีที่พวกเขาจ่ายเงินโดยการสแกนลายนิ้วมือมันก็เปิดเผยให้เห็นว่าแฮร์รี่ในโลกนี้เป็นทนายที่มีความร่ำรวยจากการทุจริตเงินคนอื่นและไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเขาก็ออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตทิงเกอร์ก็เลยเข้ามาซื้ออุปกรณ์อะไรบางอย่างซึ่งทิงเกอร์ในโลกนี้ก็เหมือนจะเป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันทางด้านของแฮร์รี่และบีเทรียสทั้งคู่ก็เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของแฮร์รี่แล้วแฮ็กคอมพิวเตอร์ของเขาซึ่งก็ไม่ต้องเสียเวลาเดา password คอมพิวเตอร์เพราะมันคือชื่อของบีทริสนั่นจึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าไม่ว่าจะโลกไหนเบียทริสก็คือผู้หญิงคนเดียวที่แฮร์รี่รักต่อจากนั้นสักพักบีทริสก็ค้นหาพ่อทางออนไลน์ซึ่งมันก็ทำให้เธอแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะในโลกแห่งนี้พ่อของเธอเสียชีวิตไปเมื่อสามเดือนที่แล้วและโรนินก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่ในโลกนี้ในขณะเดียวกันทางด้านของโรนินกับพอลก็กำลังสำรวจบ้านของอเล็กที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วโรนินก็เลยพูดใจกับพ่ออีกว่าเมื่อตอนที่เขายังเด็กเขาเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนชอบมีเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านไปทั่วจนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่เขากับแม่กำลังกลับบ้านเขาก็ทะเลาะกับรถคันข้างหน้าจนเกิดอุบัติเหตุทำให้แม่เสียชีวิตหลังจากที่แม่ตายไปครอบครัวของเขาก็แตกแยกหลังจากเล่าเรื่องราวอดีตที่น่าเศร้าโรนินก็พาพอลลี่มาที่โรงรถของพ่อซึ่งที่นั่นเขาก็ได้เจอกับกระเป๋าที่มีข้อความบอกให้โรนินหนีไปและในทันใดนั่นเองก็มีรถคันหนึ่งมาจอดที่หน้าบ้านพร้อมกับชายสามคนที่ดูไม่ค่อยเป็นมิตรมาตามหาพ่อของโรนินโรนินกับพอจึงรีบหนีไปในขณะที่ทิงเกอร์ก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ของเขาหลังจากนั้นก็ลากมันเข้าไปในตึกร้างเพราะเขาสันนิษฐานว่าผู้ดูแลอาคารกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในตึกนี้เขาตั้งใจจะใช้สิ่งประดิษฐ์ของตัวเองเพื่อตามหาผู้ดูแลแล้วในตอนนั้นเฮร์รี่กับเบียทริสก็มายังตึกร้างเพื่อจัดการกับทิงเกอร์แต่โรนินกับพอก็ห้ามเอาไว้เพราะเขาอยากรู้บางอย่างจากทิงเกอร์แต่ในทันใดนั่นเองทิงเกอร์ก็ใช้อุปกรณ์ทำให้อาคารเกิดการสั่นสะเทือนอย่างหนักแต่ก็ยังไม่มีใครปรากฏตัวออกมาเขาก็เลยใช้ไม้ตายด้วยการขู่ว่าจะทำลายตึกนี้และหลังจากคำขู่นั้นอเล็กก็ออกมาจากลิฟต์อย่างน่าตกใจเขายอมรับในความพยายามของทิงเกอร์ที่สามารถทำให้ตึกเกิดความปั่นป่วนหลังจากนั้นเขาก็พาลูกๆของเขาขึ้นไปยังชั้นบนสุดแล้วบอกให้ลูกๆตามหาแม่เพราะในโลกนี้แม่ของพวกเขายังไม่ตายและเธอก็เป็นคนเดียวที่จะพาพวกเขากลับบ้านได้ซึ่งอุปกรณ์ที่จะตามหาแม่ก็คือลูกบอลประหลาดที่โรนินเจอในกระเป๋าของพ่อเพราะมันเป็นกุญแจสำคัญในการตามหาแม่นั่นเองนอกจากนี้อเล็กยังบอกอีกว่าตึกนี้เปิดดำเนินการมานานมาแล้วไม่ว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมของมันคืออะไร แล้วผู้สร้างเป็นใครก็ไม่มีใครรู้ ตอนนี้รู้แค่เพียงว่าผู้สร้างได้หายไปแล้ว และอันที่จริงเขาก็ไม่ใช่ผู้ดูแลตึก แต่เป็นผู้โดยสารขาประจำที่ต้องการหาคำตอบเหมือนกับคนอื่นๆ และในระหว่างที่อเล็กกำลังพูดกับลูกๆ ทิงเกอร์ก็โผล่เข้ามา และบอกว่าอย่าไว้ใจอเล็ก ทันทีที่ประโยคนั้นจบ เขาก็ถูกอเล็กยิงตาย หลังจากการตายของทิงเกอร์ ทั้งสามคนก็ออกไปตามหาแม่ในโลกใหม่ ในขณะที่พอลลี่กำลังรอใครบางคนอยู่ในตึก และในทันใดนั้นเอง พอลลี่อีกสองคนก็ออกมาจากที่ซ่อน ก่อนที่ทั้งสามคนจะเล่นเกมเป่ายิงฉุบ เพื่อตัดสินว่าใครจะได้ออกไปเผชิญโลกใหม่ที่กำลังรอพวกเขาอยู่ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MalagorMan ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น เอฟ Theater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ